เอ้าวันนี้พาไปดูของดีเป็นร้านอาหารไทยแท้ต้นตำรับหากินยากมากๆเลยนะครับ
มาดูกันดีกว่าว่าจะเข้าในปากผมได้หรือเปล่าอ้าว อร่อยเหมือนกินขนมไทยอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันแบบ
แกงรัญจวนนะครับโอ้โห
ชื่อไพเราะจังเลยอ่ะแกงรัญจวน
Wow.
รายการโภชนาเกรียนวันนี้
ชิงฉับชิงฉับ
จะพามาดูของดีย่านนางลิ้นจี
ชิงฉับชิงฉับ
แถวนี้เขามีของดี
ชิงฉับชิงฉับ
นี่พวกเป็นอะไรกันเนี่ยฮะเข้ารายการได้แล้ว
เอ้าวันนี้พาไปดูของดีเป็นร้านอาหารไทยแท้ต้นตำรับหากินยากมากๆเลยนะครับ
จริงๆร้านเนี้ยเนี่ยคือเจ้าของร้านเขา
ครับ
inbox มาหาเราว่าอยากให้เรามารีวิวให้หน่อยว่าอาหารเนี่ยมันจะแบบแปลกๆแบบว่าน่าสนใจหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ครับ ใช่เขาส่งเมนูมาให้เราดูนะครับบอกเลยว่าเจ๋งผมเกิดมานี่ไม่เคยกินเลยแต่ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
Wow.
ครับผม
ร้านของเขานะครับอยู่ในโครงการ Forest at เย็นอากาศนะครับผม
ครับผมและโครงการของเขานะครับอยู่ติดกับถนนนางลิ้นจี่ซอย 4 ครับผม
ใช่ครับเดินเข้ามานิดเดียวนะครับนะฮะอยู่ด้านหลังนี้เองนะครับบรรยากาศของเขานะครับเป็นสวนสบายๆนะครับ
ซ้ายมือนี่เขามีที่ล้างรถด้วยครับเผื่อลูกค้าคนไหนอยากจะทานข้าวไปแล้วออกมารถสะอาดเอี่ยมเลยก็มีบริการครับผม
เดี๋ยวส่งบิลไปเก็บเงินนะครับแบ็ควายนะครับ จัดแบบเบิ่มๆเลยนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน
ครับ
Le Rêve แล้วนะครับผมโอ้โหนี่เรียกได้ว่าหน้าตาแต่ละอย่างเนี่ยเราไม่ค่อยคุ้นตากันเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะนี่เมนูนี้เรียกว่าแตงโมปลาแห้งนะครับผมซึ่งหากินได้ยากนะ
ยากยากยาก
ผมไม่ค่อยเห็นเพราะว่าตอนที่เขาส่ง inbox มาเนี่ยผมเตะตากับเมนูนี้มากเลยนะฮะมีเป็นแตงโมนะครับแล้วก็หอม
ครับ
Wow.
เจียวแล้วก็พริกเกลือใช่ไหมครับเนี่ย
พริกเกลือเนี่ยเมื่อกี้คุณเจ้าของร้านเขาบอกว่าคือมีใส่น้ำตาลกับปลาแห้งผสมคลุกๆกันไป
อ๋อเฮ้ยสุกแปลกนะแปลก
คือกินแบบเหมือน เพราะอย่างแตงโมเนี่ยคืออาหารอันนี้คือเหมือนเป็นกินคลายร้อนสมัยก่อนแล้วก็มีปลาแบบเหมือนกินเล่นอ่ะนี่จริงๆ
อ๋อ
ได้กินอ่ะ
แตงโมปลาแห้งนี่เป็นอาหารชาววังตั้งแต่สมัยอยุธยา
Wow.
โอ้โหคุณอยู่มาตั้งสมัยนั้นเลยเหรอครับ
กูเพิ่งอ่าน Google เมื่อกี้ สมัยปี 2352
เอางี้เราลองก่อนเลยกันคุณจะลองให้ผมลอง
ผมลองเมนูนี้นี่น่าจะถนัดกินง่ายอันนี้คือกินแตงโมก่อนนะ
เป็นไงฮะ
หอมเจียวหอมเจียวนี่หอมเจียว feel เหมือนกินอาหารว่างมากกว่าคือถ้าจะกินอาหารคาวผมว่าอันนี้น่าจะกินแบบคาวคาวคาวแล้วมาตัดนี่น่าจะ work กว่าแต่แปลกดีครับแปลกดี
คือปกติเราจะเห็นอยู่ในแบบเป็นพวกการ์ตูนญี่ปุ่น
อืม
อะไรอย่างนี้นะแตงโมปลาแห้งไม่น่าเชื่อเมืองไทยก็มีเหมือนกันนะฮะ
อืม อืม
แปลกดีมาต้องลองมาต้องลองอันนี้
มาต้องลองแต่แนะนำว่าลองเป็นเมนูสุดท้ายดีกว่าเพราะเรากินข้าวต้องค่อยกินหวาน
มันต้องกินผสมกันถูกต้องไหมเราก็เลือกกินก่อนเลยนะ
โอเคอันนี้อะไรเบนเมนูนี้
อันนี้เป็นเมนูหมี่กะทิ
มีผัดกะทิ
ดูแปลกๆดูแปลกๆเพราะว่าด้วยความที่เข้าใจว่ากะทิเนี่ยมันจะเป็นสีขาวถูกต้องไหมฮะแต่นี่เป็นซอสสีชมพูซอสสีชมพูน่าจะมาจากเต้าหู้ยี้อะไรอย่างงี้ไหมฮะ
มี น่า
ซอสเย็นตาโฟ
อ๋อเป็นซอสเย็นตาโฟแต่ว่าปกติเขาไม่ได้กินเปล่าๆนะฮะเพราะเขาจะมีเครื่องเคียงด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นไข่หรือบีบมะนาวถั่วงอกแล้วเขาก็จะมีนี่นะครับเป็นซอสนะฮะไว้ราดกับหมี่นะครับผมคุณลองราดดู
ว้าว โอ้ยเอาละครับมาดูกันดีกว่าว่าจะเข้าในปากผมได้หรือเปล่าอ้าว
หกไปสัก 35% นะฮะเพราะว่าปากเนี่ยนะครับไม่สามารถเก็บได้หมด
เอาไปสู้มาให้เลย อร่อยมากคำแรกกินไปกลิ่นรู้สึกเหมือนจะเป็นผัดไทยแต่ไม่ใช่อันนี้กินแล้วกลมกล่อมมากเลยหมูสับกับกะทิ
คล้ายๆมันจะเป็น feel หลนไหมฮะ
ใกล้ๆใกล้ๆ
ตัวแรกจะคล้ายๆ feel หลนขออนุญาตนะฮะนิดนึง ซึ่งถึงเวลาไปต่างจังหวัด
ยังไง
รสชาติอย่างเงี้ยไทยๆเดิมๆนะในกรุงเมืองกรุงหากินยากอันนี้เรื่องจริงนะครับ
เมนูอันนี้ก็คือแน่นอนคือสับปะรด
ม้าฮ่อ
ม้อฮ่อ
ม้าฮ่อหลายคนก็สงสัยนะว่าม้าฮ่อทำไมต้องชื่อนี้นะครับเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
กูยังไม่รู้เลยม้าฮ่อคืออะไร
<laughs> ม้าฮ่อเมนูนี้เขา recommend ใช้มือกินจะเป็นสับปะรดนะครับแล้วก็เป็นหมูสับใส่กับถั่วลิสง
อ๋อถ้าใช้ช้อนส้อมเจ้าของร้านบอกว่าไม่อร่อยพอเพราะจะขาดรสเค็ม
ไม่อร่อยไม่อร่อย
อร่อยอ่ะอร่อยเหมือนกินขนมไทยอะไรสักอย่างนึงที่มันแบบผสมใส่แป้งอ่ะ
เป็นไง สักคู่
ประมาณนั้นลองกินดูดิ
ข้าวเกรียบปากหม้ออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อร่อยอร่อย
คนไทยนี่ก็แปลกนะคิดอะไรที่มันดูแบบมันเหมือนจะไม่แมทกันอะแต่พอกิน
มันคอนทราสต์กันแต่ไปกันได้
ไปให้มันลงตัวเนาะนะฮะม้อฮ่ออีกหนึ่งเมนูครับตรงนี้
โอเคไม่ได้กินข้าวมา3 วันแล้วขอให้
เมื่อกี้ของคุณอธิบายไปแล้วเดี๋ยวผมมานี่เลยอันนี้อะไรนะเมื่อกี้บอกว่าสามเหม็น
สามเหม็น
สาม
อย่างนี้แสดงว่า3อย่างหลักๆที่เขาเรียกว่าสามเหม็นสามฉุนเนี่ยแล้วอะไรอีก
สตอชะอมแล้วก็เนี่ยแหละครับกระเทียมดอง
ชะอม กระเทียมดองอ๋อนี่คือ3อย่างเป็นชี้นำของสามฉุนโอเค
อยู่ในช้อนนี้เลยอยู่ในช้อนนี้เลยแฟบ
อ่าฮะ
เพิ่งรู้ว่ามันเข้ากันได้เนาะคือความที่กลิ่นของแต่ละอย่างเนี่ยมันมีเฉพาะของมันอย่างชะอมเนี่ยมันก็จะกลิ่นแบบว่าของมันสตอนี่ก็มีรสของมันเองแต่พอกินแล้วแบบเฮ้ยอร่อยอ่ะอร่อยเลย
อร่อยแต่สำหรับคนที่ชอบรสชาติหนักไปทางเผ็ดจัดจ้านหน่อยผมว่าจานนี้ใช้ได้เลยกินแล้วรู้สึกแบบมีรสมีชาติแบบ
จริงๆผมเป็นคนชอบกินสตออยู่แล้วด้วยอร่อยอร่อยอร่อย
แต่ไม่เป็นคนสตอ
ไปไหนเนี่ยคือผัดมาเนี่ยแบบว่าไม่แบบเละอะไรมากคือผัดมาแห้งๆอร่อย
ดีเลยแล้วกุ้งนี่สดด้วยครับกุ้งนี่สดเลย
ใช่ เนี่ยรู้ตัวอร่อยครับอร่อยมาก
อันนี้เมนูสุดท้าย
อันนี้เป็นอะไรนะครับแกงรันจวนนะครับโอ้โห
ชื่อไพเราะ
รันจวน
ว้าว
จังเลยอ่ะแกงรันจวน
คือเป็นแกงชนิดหนึ่งที่แบบผมนึกไม่ออกว่าจะต้องอธิบายยังไงแต่อร่อยครับอร่อยคือมันมีทั้งกะปิด้วยแล้วก็มีความหอมของผักตะไคร้ใช่ไหมครับมีตะไคร้แล้วก็มีโหระพาด้วยหอมมันหอม
นี่กินกับข้าวเปล่าอย่างหล่นเลยเนี่ยโอ้โห
ปิดท้ายหน่อยพี่ปิดท้ายแตงโม
ปิดท้ายหน่อยครับยังไม่ได้กินเลยไหนลองใช่ไหมเขาบอกว่าอันนี้แล้วก็จิ้มใช่ไหมจิ้มเสร็จแล้วต้องมีกระเทียมเจียวด้วยป่ะ
ยังไม่กินเลย หอมเจียวหอมเจียว
เอาหอมเจียวหอมอ่ะลองดู
ขอโทษ
หอมเจียวตามไปด้วยเป็นเมนูดับร้อนที่ดีเลยทำไมมันเข้ากันได้แบบดีขนาดนั้นเนี่ย
ใช่ไหมเหมือนแบบเหมือนกินของหวานเหมือนกินมีแบบมีคาวมีหวานตามเหมือนแบบคือมันได้รสชาติแบบแปลกๆอ่ะ
ใครไม่เคยลองมาลองครับครับแปลกดี
หากินยาก
ใครชอบร้านอาหารไทยรสต้นตำรับแท้ๆนะครับขอเชิญที่นี่เลยร้าน Le Rêve นะครับผม Forest at เย็นอากาศ
ครับผมนางลิ้นจี่
ครับผม
ซอย 4แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่มีร้านอาหารแปลกๆที่อยากจะให้พวกเราไปรีวิวอยากไปกินไปเกียนอะไร inbox เข้ามาหาเราเลยครับผม
เรารอคุณอยู่นะครับชอบคลิปนี้นะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วรอกันคลิปหน้าครับว่าเราจะพาไปที่ไหนกัน